สวัสดีครับ อยู่กับร้านบางแอร์ซอฟนะครับผม ก็วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Classic Gun ครับ เป็นตัวทรง Glock 19 แต่เป็นแบบ CO2 นะครับ ทรงนี้จะแปลกๆหน่อย ตัวนี้ไม่มี blowback นะครับ คือ non blowback นั่นเองนะครับผมมาเปิดกล่องกันนะครับ เปิดกล่องกันก็จะมีตัวปืนกับ magazine แค่นั้นเองนะครับ มาให้ดูตัวปืนกัน ตัวนี้สภาพใหม่ นะครับ magazine ก็จะเป็นแบบนี้ นะ เพราะว่าเขาใส่แก๊ส CO2 นะครับ ตัวนี้จะไม่มี blowback นะครับ มันจะดึงสไลด์ไม่ได้เห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ ข้อดีของไม่มี blowback คือหนึ่งเลยเนี่ยคุณใช้แก๊ส CO2 ได้และยิงได้ไม่ต้องกลัวมันจะพัง แต่แค่คุณอาจจะต้องดูแลเรื่อง O-ring นิดนึงนะครับ ด้วยการซื้อสเปรย์ซิลิโคนฉีดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาอัดแก๊สให้พวกท่านดูเลยว่าอัดแก๊สกันยังไงนะครับ อันนี้ magazine นะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องใส่ลูก ตัวนี้จะเป็นตัวดันลูกนะครับ มันก็จะ feel เดียวกับเวลายิงคล้ายๆ MK1 นะครับ MK1 MK1 Carbine นะครับ คล้ายๆกันนะ แล้ววิธีการจะอัดแก๊สเนี่ย ตัวเนี้ยมันต้องดึงท้ายออกก่อนแบบนี้นะครับ เห็นไหมช่องใส่แก๊สนะครับ แล้วตัวเนี้ยเขาจะมีหกเหลี่ยมมาให้ อยู่ที่ตูดเลย แล้วเราก็อันนี้คือผมบิดออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเช็ค เวลาอัดแก๊สก็จะต้องใส่แบบนี้ ใส่ไปแบบนี้เลย feel เดียวกับพวก Win Gun นั่นแหละครับ แล้วเราก็ใส่หกเหลี่ยมเข้าไป แล้วก็ขัน นะครับ ให้มันตึง พอตึงมือปุ๊บเราก็บิดเลย แบบเหมือน Win Gun เลยครับ ปุ๊บ โอเค อ่ะแน่นแล้ว นะครับ แล้วเราก็กดตรงนี้เก็บ แล้วก็ ใส่ด้านนี้มันจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย นะ แบบนี้ โอเคไหมนะครับ แล้วก็เวลาโหลดลูกเนี่ย ถ้าท่านไม่มี speed load ก็เอามือใส่ก็ได้ นะครับ แล้วก็ดึงลงมาแล้วให้มันล็อกแบบนี้นะครับ แล้ว speed load ใส่เข้าไป โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับผม โอเค ก็จะพูดถึงการใส่ลูกนะครับ มีการตัดคลิปออกนิดหน่อยครับ วิธีการใส่ลูกเนี่ย เขาจะมีช่องไม้เห็นไหม เราก็ดึงลงมานะครับ ปึ๊บล็อกไว้ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ถ้ามี speed load ก็เอามือใส่ได้นะครับ เวลาปล่อยก็ต้องค่อยๆปล่อยนะครับ เพราะตัวนี้ตัวล็อกเขาจะไม่เหมือนเจ้าพวก บีบีกันทั่วๆไปนะครับ ปึ๊บแบบนี้เลย แล้วเวลาใส่ก็คือ แบบนี้ แล้วก็ยิงได้เลยนะครับ แล้วต่อไปก็เป็นการทดสอบยิงกันนะครับผม โอเคครับ ถึงเราทดสอบยิงเจ้าตัว Classic Army Glock 19 นะครับ ผมบอกกันว่าตัวเนี้ยไม่ต้องขึ้นสไลด์ เป็นระบบเดียวกับ MK1 ถ้าใครเคยเล่นนะ MK1 กับ MK2 แล้วก็ MK1 Carbine นะครับที่บอกไปต้นคลิปคือระบบมันคล้ายกันคือใส่แม็กแล้วยิงได้เลย ผมสอนใส่แก๊สใส่ลูกแล้วนะครับ ตอนต้นคลิป เราก็สามารถมาทดสอบยิงกันให้ดูได้เลยนะครับ อย่างที่บอกว่าหนึ่งเลยมันไม่มี safe มันจะค่อนข้างอันตรายนะครับหนึ่งไม่มี safe เลยคือถ้าใครหยิบไป405เนี่ย ด้วยความแรงที่ของเขาค่อนข้างเยอะนะครับ อันตรายนะ พยายามให้เก็บให้ดีๆนะครับ อย่าให้เด็กเล่น ถ้ายิ่งมีแก๊สอยู่ด้วยเนี่ยยิ่งอันตรายนะครับ มาทดสอบ <coughs> วัดความแรงกัน <coughs> กดไกลแล้วยิงได้เลยนะครับ แก๊สเข้าเยอะนะครับ501ไม่ได้นะครับ แก๊สเยอะ490ความแรงก็อยู่ที่ประมาณ510นะครับ ส่วนไอ้ขึ้นพันกว่าเนี่ย คือแก๊สมันฟุ้งเข้าไปนะครับ โดยตามหลักแล้วตัวเนี้ย มันจะวิ่งถ้าลูก20นะ มันจะวิ่งแต่ประมาณสัก550เกือบ600ก็อาจจะถึงได้ นะครับ หนึ่งเลยผมบอกว่ามัน non blowback คือไม่มี blowback ความแรงมันจะออกเต็มที่ และแลกกับแก๊ส CO2 เนี่ยมันแรงมากนะครับ ถามว่าแรงมากอันตรายไหมอันตรายนะครับ ต้องดูแลดีๆนะครับผมมา อันนี้ลูกหมดแล้วนะครับ ลูกหมดแล้วก็คือสไลด์จะไม่ค้างนะครับ เพราะมันไม่มี blowback เนาะเราต้องสังเกตเสียงดีๆนะครับ เวลาแม็กออกก็เหมือนเหมือนพวกอัดแก๊สทั่วไปแหละ กดแม็กก็ออกแหละ แม็กเขาจะมีแค่นี้นะครับ เพราะว่าแค่ใส่ลูกแล้วตรงนี้คือ เป็นห้องแก๊สสำหรับใส่แก๊สนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ท่านใดสนใจสั่งซื้อเพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราแลนด์ BK Airsoft นะครับ บอกแล้วปืนใหม่มาก โคตรใหม่ <laughs> นะครับผม โอเค ขอบคุณครับ